สิ่งรู้จัก ยากที่สุด กว่าสิ่งใด ไม่มีสิ่งไหนๆได้ยากเท่า สิ่งนั้นคือ ตัวเอง หรือตัวเรา ที่คนเขา หลงว่ากู รู้จักดี ที่พระดื้อ เณรดื้อ และเด็กดื้อ ไม่มีรื้อมีส่าง อย่างหมุนจี เพราะ ความรู้เรื่องตัวกู มันไม่มี หรือมีอย่างไม่มี ที่ถูกตรง อันตัวกูของกู ที่รู้สึก เป็นตัวลวงเหลือลึก ให้คนหลง ส่วนตัวธรรม เป็นตัวจริงที่ยิ่งยง หมดความหลง รู้ตัวธรรม ล้ำเลิศตน ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ อาตมภาพพระมหาอภิสิทธิ์ ฐิตวณโณ มาพบกับท่านผู้ฟังในช่วงเวลาตีห้าครึ่ง ซึ่งวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบ มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า แรมเจ็ดค่ำเดือนสอง และก็เป็นวัน เสาร์ที่สองของปี นั่นก็คือ เป็นวันเด็กแห่งชาติ วันนี้ วันเด็กปีนี้ตรงกับ สิบ มกราคม บทกลอนตอนต้นนั้นยก กลอนของท่านอาจารย์พุทธทาส บทนี้ท่านแต่งไว้นานแล้ว ประมาณ สี่สิบ ปีแล้ว ตั้งแต่สองห้าสองเก้านู่น แต่ว่าความหมายในทางธรรมนั้น ไม่เปลี่ยน เพราะธรรมะ เป็นสิ่งที่มี เป็นธรรมดาอยู่คู่กับโลกทุกยุคทุกสมัยอากาลิโกไม่จำกัดกาล ท่านบอกว่าที่ คนเราดื้อ ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเณรหรือเป็นเด็ก ก็เพราะว่าไม่เข้าใจ เรื่อง ตัวกูของกู คือตัวตนอัตตานั่นเอง ทีนี้ในวันเด็กถ้าเราจะพูดถึงธรรมะชั้นลึกนี่ก็ คงจะ ให้เด็กฟังนี้ไม่มีประโยชน์เพราะเด็กก็อาจจะ ไม่เข้าใจ และก็เด็กอาจจะไม่ฟังธรรมะด้วย <laughs> ธรรมดาธรรมชาติ แต่ว่าที่ฟังตอนนี้น่าจะเป็น คุณย่าคุณยาย หรือว่าญาติโยมทั่วๆไป วัยกลางคนโดยมากนะที่รู้จัก เจออาตมาที่ไหนก็บอกว่าอ๋อจำเสียงท่านได้ฟังเป็นประจำเหมือนกัน วันนี้เนื่องจากวันเด็กแห่งชาติก็จะพูดถึง ธรรมะ ที่เกี่ยวกับกับเด็กบ้าง นะบ้างนะ <laughs> ไม่ใช่เด็กทั้งหมดนะก็อาจจะมี สารธรรมความรู้แล้วก็เหตุการณ์ปัจจุบัน มาพูดคุย วันเด็ก ถามว่าเด็กอยากได้อะไร วันก่อนอาตมาเคยพูดในรายการว่าปกติเวลาไปสอนหนังสือที่โรงเรียน ก็สอนชั้นป หก ก็มีพระ ชาญชัย ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดประดูเรียงท่านมาช่วยสอนด้วย ทีนี้ เวลาท่านมาสอนท่านใจดี นอกจากซื้อขนมมาให้เด็กนักเรียนได้ทานแล้วก็ มักจะมี สิ่งของทันสมัยแปลกๆใหม่ๆมาเป็นของขวัญของรางวัลในการสอน เด็กก็ชอบใจ จนบางครั้งนี่ ห้องที่อาตมาสอน ก็มีการประท้วงเล็กๆน้อยๆบอกรู้มองนู่นก็ไอ้ก้องกินร้อยๆไป ก้องอาจารย์อะไรยังแต่ดมก็คนแก่ไป <laughs> ขนมคนแก่มาจากไหนอ่ะก็มาจากตอนบิณฑบาตโดยเฉพาะช่วง ปีใหม่นี้ได้ขนมมาเยอะพอสมควร ทีนี้เด็ก เขาก็อาจจะเบื่อนะ ขนมนั่น ทีนี้ พอได้ ทานขนมที่ทันสมัยที่เขามีโฆษณา ทางสื่อโซเชียลเด็กก็ประทับใจ โดยเฉพาะ สิ่งของต่างๆหากจะถามว่าเด็กอยากได้อะไร เด็กโดยมากอยากจะได้ ของที่เป็นของเล่นแล้วก็มีสีสัน นี่ล่าสุดนี่ พระ อาจารย์วิวนี่ ท่านก็ได้ให้ กล่องชุดดินสอสีเด็กก็ประทับใจมาก แล้ววันนี้ท่านผู้ฟังที่โรงเรียนวัดบ้านสวนคงวิทยาคาร ซึ่งอยู่ติดกับวัดบ้านสวนนี่ ก็มีการจัดงานวันเด็ก จัดมาต่อเนื่องหลายปีแล้ว ก็มีผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญ เป็นต้นว่าธนาคารออมสิน ออมสินก็ให้ กระปุกออมสินมา ให้แฟ้มใส่ หนังสือใส่ปากกาดินสอ แล้วก็ สมุด พูดถึงธนาคารออมสินสมัยเด็กนี่ ตอนนั้น ก็ได้รับเหมือนกัน จำไม่ได้ว่าใครแจกแต่บางปีนี่โยมแม่จะซื้อมาให้ แม่นี่มีลูกสามคน ก็จะซื้อ กระปุกออมสินมาให้ คนละใบ โอ้สีสันสวยงามมาก มันเป็นกระป๋องเหมือนกระป๋องสังกะสีกระป๋องเหล็กแต่ว่าสีสันสวยมาก ก็ประทับใจเหมือนกัน ก็ แล้วโยมแม่ก็บอกว่าเอ้า เอาไปแล้วก็สะสมเงินเอาเองนะ เวลาเต็มแล้วก็เอาไปซื้อขนมเอาไปซื้อของที่ต้องการได้ นะ แต่ว่าอย่าเพิ่งกัดนะอย่าไม่เต็มที่อย่ากัด ภาษาไทยว่าอย่ากัดก็คืออย่าเปิด ทีนี้เด็ก บางคนทนไม่ไหว พอมีรถขายขนมผ่านหน้าบ้านโดยเฉพาะรถไอติม สมัยก่อนนี่รถไอติม ไม่ใช่ ไม่ใช่ทันสมัยแบบเปิด เปิดเสียงมีเสียงเพลงดนตรีนะ สมัยนี้อะไร ตื้อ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  ของอะไรไอติมบอใช่ไหม มีดนตรีแต่สมัยก่อนนี่เป็นไอติมที่ เวลาพ่อค้าแม่ขายมาก็จะ ใส่รถเข็นบ้านเรารุ่นรถรุ่น รุ่นรุ่นมาใกล้แล้วก็ จ่ายแตรปาก ที่ที่บีบปุ๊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 บ หรือเป็นเป็นเป็นกระดิ่ง ชอบมากไอติมตัดที่มีไม้เสียบ ไอติมแท่งสี่เหลี่ยมแต่ต้องรีบกินนะ เพราะมันละลายไว แต่ถ้าเป็นไอติมตัก มีมีขนมปัง แล้วก็ใส่ใส่ถั่ว ตัวลิสง โปรย บางบางเจ้าก็จะมี อะไร <coughs> ถั่วอะไรนะ ถั่วเหลืองใช่ไหมถั่วลิสงเอ้ยถั่วสีเหลืองนะ อ่า แล้วก็ราดนมอีกทีหนึ่ง ข้างล่างก็จะมีข้าวเหนียว ปัจจุบันก็ยังพอเห็นอยู่บ้างแต่น้อย ส่วนมากจะเป็นไอติมที่ มีถุง ส่วนอดีตนั้นเป็นไอติมที่ตักตัดนะ พอรถมา พ่อค้าแม่ค้าบีบแตรก็ ก็จะวิ่งออกไปซื้อ เนี่ยแล้วเอาตังค์ที่ไหนซื้อ ก็ไป ใช้ไม้ แหลมๆไปเคลียร์กระปุกออมสินนั่นแหละ แล้วมันก็จะหล่นลงมา เหรียญห้านี่หล่นดีนักแล แต่เหรียญบาทนี่เบาบางทีมันเขี่ยยากนะ เหรียญสิบไม่ค่อยมีสมัยนั้น แล้วก็ เหรียญสองบาทนี่ เมื่อก่อนมีหรือยังแต่ว่าเหรียญบาทนี่เหรียญใหญ่เมื่อก่อน เหรียญบาทใหญ่ ห้าสิบสตางค์นี่พอทันอยู่มีบ้าง แล้วก็ดีใจ ไปซื้อกัน นี่เล่าเรื่องราว เรื่องกระปุกออมสิน แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่มาวันนี้ที่โรงเรียนวัดบ้านสวนก็ ธกสก็มานะ เดี๋ยวธนาคารเอิ้นน้อยใจแล้วกว้างอยู่ซะ แต่ว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ธนาคารเวลาทำงาน คงจะไม่ได้ฟังวิทยุ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ ไปธนาคารหรือกำลังขับรถไปธนาคารอยู่โอ้วันเสาร์ใช่ไหมวันนี้เออปิดหยุดอยู่บ้าน อาจจะเปิดฟังได้ นี่สายบิณฑบาตได้มี มีโยมอยู่คนหนึ่งอยู่ธนาคารกรุงไทยสีฟ้า นะ นะธนาคารกรุงไทยนี่ขอให้อะไรอ๋อธกสขอให้กระปุกออมสินเหมือนกัน นะ แล้วก็กรุงไทยให้ร่ม นะร่มกรุงไทย แล้วก็มีร้านอะไรร้านโชติอนุสรณ์นี่ไฟฟ้าวันก่อน ขายเครื่องเครื่องขายไฟฟ้าอาตมาไปซื้อหลอดไฟไล่ยุง ก็ซื้อสองสองหลอด ตอนแรกเขาก็ทดลองให้นะเขาเปิดให้ดูอยู่ที่ร้านมันติดดี พอมาที่วัดเปิดดูมันติดหลอดหนึ่งเสียหลอดหนึ่ง ก็ไปเปลี่ยนเขาก็ให้เปลี่ยนนะแล้วก็แถมให้อีกหลอดหนึ่งพอไปเปลี่ยนใจดีโชติอนุสรณ์ <coughs> การไฟฟ้า อยู่ใกล้ๆกับ เนี่ยสภ.ควนขนุนนี่ <coughs> แล้วก็ มีใครให้อะไรอีกหลายคนหลายท่านนะ ส่วนมากก็จะเป็นอาหารการกิน โดยเฉพาะไอติม ขนมโตเกียวเครปน้ำส้ม มีผัด อาตมาปีนี้ให้ซุกี้ ปีที่แล้วเนี่ยเลี้ยงซุกี้เด็กๆเรียกว่าเด็กจอบกินหมดหม้อเลย <laughs> ที่กินหมดหม้อนี่ก็มีผู้ใหญ่กินด้วยนะนะ แล้วก็ มี นักเรียนโต นักเรียนโตนี่แรกมันเรามาปล่อยน้อง <laughs> บางทีมาจากต่างโรงเรียนนะ ทีนี้เขามายืนดู มา เขาไม่ขอกินเลยแต่เขามายืนดู คนตักเขาก็รู้แล้ว เด็กมาเขาก็ตักให้เด็กเล็กเด็กโตก็ให้กินหมด นะ แล้วก็อะไร ครูสมเสียนนี่ท่านย้ายไป อยู่โรงเรียนหน้าศาลที่อำเภอหัวไทรนครศรีธรรมราช วันนี้ไม่แน่ใจว่าท่านจะได้เดินทางกลับมาหรือเปล่า ก็เพิ่งไป เมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมา ท่านอยู่ที่โรงเรียนวัดบ้านสวนนี่สิบ สิบสองปี นานเหมือนกัน <coughs> ก่อนไปก็มากราบลาเจ้าวาด พ่อท่านพรหม แล้วก็นำกระเช้ามาถวายอาตมาด้วยวันนั้น แต่ท่านก็ได้ ให้ก๋วยจั๊บไปกับลูกศิษย์นักเรียน นะ ทีนี้ทางชาวบ้านปกติก็ ให้ของกินกับนักเรียนเป็นประจำทุกปีนะ ก็เรียกเป็นสายบ้าน แต่ละสาย บ้านนาสวนนี่ปีนี้ให้อะไรข้าวไข่เจียวนะ แล้วก็บางคนก็สนับสนุนพวงมาลัย เพราะว่ามีเด็กแสดง นะ บางคนก็ให้ชุดกีฬา ให้ <coughs> ของขวัญต่างๆมากมาย นะขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่าน ที่บอกว่า เด็กๆไม่ได้ต้องการอะไรมาก วัยเด็กที่เขาดีใจได้ อาหารขนมนี่ก็พอใจแล้ว ดีใจ ทีนี้พูดถึงอาหาร เวลาทำอาหารให้เด็กก็ต้องนึกถึงโภชนาการด้วย วันก่อนก่อนที่จะจัดงานวันเด็กที่โรงเรียนก็มีการประชุม ก็ไปร่วมรับฟังด้วย เมื่อก่อนนี้เป็นกรรมการสถานศึกษาแต่ว่าวาระของอาตมานี่ครบแล้ว ก็แต่ว่าก็ยังให้ความร่วมมืออยู่ เวลามีประชุมก็ไปไปร่วมด้วย ทีนี้มีคนหนึ่งเขา เขาจะแกง แกงอะไรแกงวัวนี่หว่า <laughs> แกงวัวมาเลี้ยงวันเด็กผอ.บอกว่าเอ้ย ให้แกงวัวเด็กเหรอผอ.บอกเป็นธรรมดาเด็กไม่น่าจะชอบนะแกงวัวนี่ ส่วนมากคนใหญ่คนเฒ่าเลยชอบเด็กไม่ค่อยชอบ จากประสบการณ์ที่อยู่กับเด็กมาหลายปี จริงแล้วก็จริงๆเด็กโดยมากจะชอบของจุบจุบจิบจิบ ลูกชิ้นทอดมันทอด ผัดหมี่ ก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนั้นไอติม ขนมขบเคี้ยว แต่ถ้าเป็นแกง หนักๆนี่เด็กน่าจะไม่ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ นะเพราะฉะนั้น ไม่ว่าที่ไหนท่านฟังวันเด็กปีนี้ เนี่ยถ้าเราคิดเมนูอาหารได้ ก็พยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่ ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพนะคำว่าไม่ดีต่อสุขภาพก็เป็นที่รู้กันอยู่ทั่วไปเช่นอาหารแปรรูป อาหารหมักดองนะที่ มีวัตถุ กันเสีย หรือว่าใส่ สาร ป้องกันการ เสียของของอาหารนั่นแหละ วัตถุกันเสียนั้นจะมีโทษต่อร่างกายสะสมในร่างกายมากๆก็ไม่ดี หรือว่าถ้าเลือก ขนมปังเบเกอรี่ก็ดูที่มันเพิ่งผลิตใหม่ๆเพราะอย่างบางห้างร้านนี่ ของที่จะหมดอายุเขานำมาขายลดราคา บางทีเราก็ไปเลือกซื้อของพวกนั้นมา ถ้าไม่ทานให้หมดมันก็จะมีปัญหาต่อสุขภาพ แล้วก็มีน้ำตาลมีไขมันเยอะเหมือนกัน จะอ้วนหรือผอมมันก็ ถ้าทานมากๆมันก็ไม่ดี เลือกเมนูต่างๆที่ อร่อยด้วยแล้วก็มีประโยชน์ด้วย <laughs> แต่เชื่อว่า แม่ครัวหรือว่า พ่อแม่ คงจะเข้าใจเด็กเป็นอย่างดี ช่วงนี้ผลไม้ ทุเรียนเริ่มออกมาแล้วท่านผู้ฟังกล้วยนี่มีทั้งปี มังคุดก็เริ่มออกมา ก็ น่าจะ <coughs> เป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับ ลูกเด็กๆนะ อ้าวจบไปเรื่องของอาหารการกินทีนี้พูดถึงสิ่งที่เป็นความรู้บ้าง ถ้าพูดถึงวันเด็ก ความรู้ก็ไม่ไม่ได้มากมายอะไรที่จะให้เขานะ <laughs> ความรู้ไม่มากมายแต่ว่าเดี๋ยวนี้ความรู้นี่มาในรูปแบบของเล่นก็ได้ถ้าญาติโยมรู้จักเลือกซื้อ เช่นสิ่งหนึ่งที่เด็กชอบมากก็เรียกว่าเลโก้ เลโก้ที่ต่อเป็นสีเป็นสันเป็นบล็อกไม้เป็น รูปทรงเป็นเกมปริศนาต่างๆเรียกเป็นชุดของเล่นเด็ก อันนี้ก็ส่งเสริม พัฒนาการทางสมอง หรือว่าถ้าให้เขาจับเขาบิดได้ สิ่งของที่มีความทนทานต่อการยืดหยุ่น เช่นลูกฟุตบอลเล็กๆหรือว่าของเล่นที่มันใช้ นิ้วใช้แขน <coughs> ให้เด็กก็ได้ออกกำลังกาย ก็ดีเหมือนกัน หุ่นยนต์ตุ๊กตาที่มีความยืดหยุ่นแข็งแรง แต่ก็ต้องระวัง ที่ไม่มีความแหลมคมหรืออันตราย <coughs> เนี่ย เด็กก็จะถูกใจมากนะ อ้าวทีนี้พูดถึงความรู้อีกอย่างหนึ่งที่มีทุกปี ก็คือเรื่องของคำขวัญวันเด็ก คำขวัญวันเด็กปีนี้มีบุคคลท่านหนึ่ง เรียกว่า คำขวัญของท่านนี่ เป็นกระแสมากกว่าคำขวัญของนายก <laughs> บุคคลที่ว่าคือผู้ว่ากทม นายชัชชาติสิทธิพันธ์นี่ ที่บอกว่าคำขวัญของท่านเป็นกระแสเพราะว่าจำง่าย ท่านให้สองคำเน้นๆก็คือดื้อและบ้วน ไอ้ไรบ้วน <laughs> ปักใต้บ้านเราถ้าพูดถึงบ้วนนี่นึกถึงปลาบ้วนน้ำ หรือบ้วนบ้วนไรบ้วนปากบ้วนน้ำบ้วนแต่บ้วนในความหมายนี้หมายถึงอะไร หมายถึงการขาด ดื้อก็เป็นความหมายตรงตัวแล้ว ดื้อ เดี๋ยวจะอธิบายขยายความ ท่านผู้ว่าชัชชาตินี่ท่านบอกว่าถึงหัวจะดื้อความรู้ คือไม่สนใจเรียน ถึงหัวจะดื้อความรู้ ถึงหูจะบ้วนคำขวัญ แต่ใจอย่าทิ้งความฝัน สร้างสรรค์ชีวิตในแบบของเรา นะ <coughs> ดื้อและบ้วน นะ ถึงแม้จะขี้เกียจเรียน ถึงแม้จะขี้เกียจจำ แต่ว่า ก็ขอให้คิดชีวิตในทางสร้างสรรค์คิดชีวิตในทางที่ดี คือมีเป้าหมายชีวิตในทางที่ดี เพราะปกติ เรามักจะถามลูกถามหลานหรือคุณครูจะถามนักเรียน โตขึ้นอยากเป็นอะไร เด็กๆก็มักจะตอบว่า เป็นทหารเป็นตำรวจเป็นหมอเป็นพยาบาล เป็นนักร้อง <laughs> เป็นคนทำกับข้าวทำอาหาร เป็นพระสามเณรนี่ไม่ค่อยมี <laughs> ไม่ค่อยอยู่ในความปรารถนาของเด็กๆบางคนก็อยากเป็นนักร้องอยากเป็นนักกีฬาอยากเป็นนักมวย เป็นทหารแต่แต่เชื่อว่าต่อไปเด็กอยากเป็นทหารมากขึ้น เพราะ เห็นความเสียสละ ของ ทหารของผู้ใหญ่ที่มีการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ผ่านมา คงจะเป็น เรียกว่า แรงบันดาลใจ ให้เด็กอยากรับใช้ชาติ ต่อไปก็คงไม่ต้องถามแล้วว่าทหารมีไว้ทำไม เพราะเด็กจะเข้าใจว่าทหาร มีไว้เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินปกป้องอธิปไตย ให้เราได้อยู่ได้อาศัย มีเพลงเพลงหนึ่งที่ดังมากเลยในช่วงที่ เกิดการสู้รบกัน ระหว่างไทยกับกัมพูชา เพลงอะไร นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ <laughs> เด็กๆหลายคนร้องได้เพลงนี้ ดังมากในโลกโซเชียลใน TikTok ใน Facebook เอาทีนี้จะพูดถึงธรรมะท่านผู้ฟัง ธรรมะที่ ท่านบอกว่าเรื่องของความดื้อนี่เป็นธรรมชาติของเด็ก เด็กทุกยุคทุกสมัยก็ดื้อ ในครั้งพุทธกาล พระภิกษุดื้อก็มีเหมือนกัน อาจจะยกตัวอย่างสักสักรูปหนึ่ง คือ มีภิกษุรูปหนึ่งนิสัยดื้อ ไม่เคารพ กฎกติกาหรือว่าละเมิดธรรมวินัยอยู่บ่อยๆ เพื่อนภิกษุตักเตือน ก็ไม่เชื่อฟัง จน มีคนไปกราบทูลพระพุทธเจ้า ว่าพระภิกษุรูปนี้ดื้อเหลือเกินพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ก็ตรัส สอบถามภิกษุรูปนั้น ว่าเธอดื้อจริงหรือ ภิกษุนั้นก็ยอมรับตามตรงว่าดื้อจริง พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า เธอนี่ <coughs> ไม่ใช่ดื้อแต่แต่ตอนนี้นะ ในอดีตชาติเธอก็ดื้อ เพราะพระพุทธองค์นี่สามารถระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ แล้วพระองค์ก็นำ อดีตชาติมามาเล่าให้กับพระภิกษุทั้งหลายได้ฟังว่า ภิกษุรูปนี้ ในสมัยก่อนเนี่ยไม่เชื่อคำตักเตือนของผู้รู้ ผู้รู้บัณฑิตทั้งหลายผู้ปรารถนาดี จึงถูกงูกัดตาย ในอดีตกาลนี่กรุงปาราณสีมีลูกของเศรษฐีคนหนึ่ง ซึ่งมีความรู้ดีมีความสามารถดี ต่อมาเมื่อ บิดามารดาเสียชีวิต ชายหนุ่มคนนั้นก็ เห็นว่า พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดของเรานี่ เคยครอบครองทรัพย์สินสมบัติมาหลายชั่วคนแล้ว แต่ยังไงยังไงก็ต้องตายอยู่ดี โอ้แกมี มีบุญเหมือนกันนะที่คิดอย่างนี้นะ คิดแบบปลดปลงปล่อยวางได้เนี่ยความจริง คนเราถ้ามีเงินทอง มีทรัพย์สิน ก็ไม่อยากจะละไม่อยากจะทิ้ง แต่ชายหนุ่มคนนี้คิดว่า เกิดมาแล้วมันก็ต้องจากกัน ไม่จากวันนี้วันหน้าก็ต้องจาก นะ พอตายแล้วก็ไม่เอาอะไรติดตัวไปได้เลยแม้แต่ชิ้นเดียว เลยตัดสินใจ นำทรัพย์สมบัติที่มีอยู่แจกจ่ายทั้งหมด แจกหมดเลย แล้วก็ออกบวชเป็นฤาษี ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ในป่าหิมพานต์ จนสำเร็จฌานขั้นโลกีบรรลุอภิญญาห้าสมบัติจิต แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหา เลื่อมใสติดตามมากมาย อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยมีงูพิษเลื้อยผ่านอาสมที่พักของลูกศิษย์ ของฤาษีตนเนี้ย ทีนี้ <coughs> ลูกศิษย์ตนนั้นก็ เห็นลูกงูพิษ แล้วก็เกิดความรักขึ้นมานะเพราะลูก ลูกงูตัวเล็กเนี่ยมันไม่มีความไม่ได้มีความน่ากลัว นะคน ที่เข้าใจผิดก็คิดว่ามันน่ารัก <laughs> จึงจับมาใส่กระบอกไม้ไผ่เอาไว้ นะแล้วก็ทำฝาปิดเรียบร้อย นะแล้วจากนั้นก็นำมาอาหารมาป้อนให้เรื่อยๆนะมีความรักมีความเมตเมตตา เนี่ยเหมือน ลูกหลานของญาติโยม เห็นลูกหมาลูกแมวแล้วเอามาอุ้มเอามากอดนั่นแหละ <laughs> เนี่ย ศิษย์ตนนี้ก็ศิษย์คนนี้ก็นำงูเลี้ยงนั้นจนเชื่อง แล้วมันก็ก็โตขึ้นเรื่อยๆนะ ทีนี้มันก็สามารถที่จะพันคอพันแขนได้ ตอนนี้มันยังไม่กัดอยู่ ทีนี้ เพื่อนร่วมสำนักก็ เรียกตั้งชื่อเจ้างูตัวนี้ว่าเวลุกะ เวลุแปลว่าไม้ปะไม้ไผ่ เพราะมันอาศัยอยู่ในกระบอกไม้ไผ่ ทีนี้เมื่ออาจารย์ทราบว่าศิษย์ลูกศิษย์เนี่ยนำงูพิษมาเลี้ยง ก็เรียกมาสอบถามแล้วตักเตือนว่าขึ้นชื่อว่างูพิษเนี่ยอย่าไว้ใจนะ มันอาจจะแว้งกัดเธอเข้าสักวันหนึ่งก็ได้เดี๋ยวปล่อยมันไปเถอะตามธรรมชาติอย่าเลี้ยงไว้ แต่ศิษย์นั้นดื้อนะตอบอาจารย์ว่าก็ผมรักเจ้าเวลุกะเหมือนลูก เนี่ยอาจารย์ดูมันเชื่องมันน่ารักเนี่ยให้พันแขนพันคอนี่ได้สบายเลย ผม ปล่อยไปไม่ได้ครับ สงสารมัน ผมมีความรักมัน ทีนี้อาจารย์ก็พูดเตือนหลายๆอย่างแต่ว่าลูกศิษย์ก็โต้แย้งเหตุผลของอาจารย์ทุกอย่าง ไม่ถึงกับเถียงแต่ว่าโต้ <laughs> ด้วยเหตุผลที่เรียกว่าดื้อ พออาจารย์เห็นว่าลูกศิษย์ไม่เชื่อฟังแล้วก็ ก็เตือนเป็นคำพูดสุดท้ายว่าถ้าอย่างนั้น เธอก็จงระวังตัวให้ดี เพราะวันหนึ่งเธออาจจะต้องตายเพราะลูกเวลุกะของเธอก็ได้ <laughs> หลังจากนั้นผ่านมา สองสาม วัน ฤาษีทั้งหลายก็ออกไปหาผลไม้ในป่าลึก ซึ่งอยู่ไกลจากที่ที่พัก งูเวลุกะเนี่ยถูกทิ้งไว้ที่ที่ที่อาสมหรือที่พักนั้น อ พอ ลูกศิษย์คนนั้นกลับมาถึง ก็เข้าไปหางูเลย แล้วพูดกับงูลูกเอ๋ยหิวไหมลูก พ่อเอาของกินมาให้แล้วนะ อพอพูดแล้วก็เอามือล้วงเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่ ต้องการจะนำงูนั้นมากอดมาอุ้ม แต่ว่า งูพิษตัวนั้นเนี่ย พอมันหิว อดอาหารสองสามวันเนี่ยมันก็โกรธ โกรธมาก พอลูกศิษย์ล้วงมือไปก็ ฉกกัดทันที พิษแล่นเข้าสู่หัวใจ แล้วก็ถึงแก่ความตายอยู่ณตรงนั้น อาจารย์ทราบเรื่องราว ก็ช่วยกันให้บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายทำศพ แล้วกล่าวสอนว่า บุคคลเนี่ย ผู้ผู้ผู้ที่มีบัณฑิตผู้รู้กล่าวสอนอยู่ ถ้าเกิดว่า ไม่อนุเคราะห์ไม่เกื้อกูลไม่เชื่อ ก็จะถึงความพินาศ เหมือน เนี่ย พ่อของงูวิรุกะเนี่ย เนี่ยเอางูเป็นลูกเนี่ยตกลงลูกกัดตาย พระพุทธเจ้าเมื่อตรัสเล่าถึงเวลุกาชาดกแล้วก็ ทรงตรัสอีกว่าศิษย์หัวดื้อได้มาเป็นภิกษุ ผู้ว่ายากสอนยากในบัดนี้ และอาจารย์ที่สอนศิษย์หัวดื้อก็คือเป็นเราตถาคตเอง ท่านผู้ฟัง เพราะฉะนั้น เรื่องของ การว่ายากสอนยากหรือ ความดื้อนี่ก็จะ มันจะมีโทษ อยู่ที่ว่าจะให้โทษตอนไหน เหมือนที่ท่านอาจารย์พุทธทาสบอกว่า คนสมัยนี้เอาแต่ไหว้พอบอกให้ประพฤติธรรมก็กำหู หมายความว่าไง หมายความว่า คือ ปฏิบัติเหมือนกับพอขอไปทีพอไปที อย่างที่เป็นข่าวล่าสุด ที่บอกว่าเรียกร้องสันติภาพ ต้องการความสงบต้องการสันติ แต่ที่สุดแล้วก็มียังมีการ ฆ่ามีการสู้รบมีการแย่งชิงกันอยู่ เช่นที่เป็นข่าวดังก็ ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา โดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ที่ ส่ง ทหารไป จับตัว ชื่ออะไรนะของ เวเนซุเอลานะประธานาธิบดี อะไร ลืมละ มาดูโรไปจับมาดูโรพร้อมภรรยาโดยอ้างว่า เป็นผู้มีความเกี่ยวข้องกับ การค้ายาเสพติดหรือการฟอกเงิน แต่ลึกๆนี่ก็มองว่า สหรัฐหรือว่าทรัมป์นี่ต้องการ น้ำมัน หรือว่าต้องการผลประโยชน์ในเวเนซุเอลาด้วย จะจริงเท็จอย่างไรก็นั้นเป็นเรื่องของโลกแต่ว่าที่พูดสรุปก็คือท่านผู้ฟัง สันติภาพที่เรียกร้องถ้าเกิดว่าไม่เริ่มที่ตัวเรา ก็ไม่รู้จะไปเรียกร้องจากใคร จริงๆความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นหนึ่งเกิดขึ้นเพราะว่า กิเลส ความโลภความโกรธความหลงที่มีอยู่ในตัวมนุษย์ หากเมื่อไหร่เราไม่ดื้อต่อธรรมะ และก็ปฏิบัติตามธรรมะ เราก็จะอยู่อย่างสันติสุขสันติภาพอย่างแท้จริง โดยเฉพาะเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ก็เป็นความจริง ปลูกฝังคุณธรรมให้กับลูกหลานความรู้คู่คุณธรรม ก็จะทำให้เขาได้รับ ความปลอดภัยและก็มีความสุขในอนาคตอย่างแน่นอน วันนี้เวลาหมดแล้วขออนุโมทนา